โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะ อันนี้ผมก็จะตอกลูกปืนเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น110i นะครับ 110i 54 ชัก 3 นะครับ 4 วาล์ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เขาส่งมาจาก กรุงเทพนะฮะ อันนี้ก็คือเขาส่งมาให้ผมประกอบให้ ซึ่งเครื่องตัวนี้เขาส่งมาค่อนข้างที่จะใช้เวลานานแล้วนะครับ อยู่ที่ผมได้นานแล้วก็ประมาณสัก3 เดือน 3 เดือนกว่าๆได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ได้เลิกนะครับ ได้เลิกทำให้ อันนี้ก็ส่งมาทั้งเครื่องเลยนะครับ ทั้งเครื่องเขาเองแล้วก็เสื้อฝาทุกอย่างเขาสั่งมาทั้งหมด แล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่เก็บเกี่ยวกับพวกเรื่องหัวฉีดพวกอะไรพวกนี้ แต่นี้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอกลูกปืนให้ดู อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนรอบจัดนะครับ จะเป็นลูกปืนรอบจัดของยี่ห้อนี้เลยครับ ทั้งชุดเลย อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนข้างข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะตอกลงไปให้ดูนะครับ ซึ่งลูกปืนเนี่ย ที่ติดมากับข้อเหวี่ยงเนี่ยมันก็จะเป็นลูกปืน แบบธรรมดานะครับ ทางซ้ายมือทางขวามือนะครับ อันล่างเนี่ยมันจะเป็นลูกปืนรอบจัดเป็นรางไฟเบอร์ ลูกปืนเม็ดเล็กนะครับ ก็มันลื่นกว่าอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นลูกปืนรอบจัดนะครับ สำหรับลูกปืนรอบจัดเนี่ยมันก็จะสร้างรอบได้เร็วแล้วก็ได้สูงกว่านะครับสำหรับลูกปืนติดข้อเหวี่ยง นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะต่อเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเป็นแกนโชคนะครับ ที่กลึงมาเอาไว้สำหรับตอกลูกปืนข้อเหวี่ยง นะครับ อันนี้ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ต่อเข้าไปเลยไม่เป็นอะไรหรอกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าข้อมันจะคด เพราะว่าถ้าข้อมันคดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถปรับตั้งให้มันกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมได้นะครับ ข้างซ้ายข้างขวานะครับสำหรับลูกปืนรอบจัด ในชุดเนี้ยที่เขาสั่งมาที่เขาส่งมาเนี่ยมันจะเป็นลูกปืนเบอร์เดียวกันเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เรามาใส่เฟืองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็มาใส่เฟือง ราวลิ้นนะครับ ที่ตัวเพลาข้อเหวี่ยง อันนี้ก็ผมจะใส่แบบเป็นเกณฑ์มาตรฐานไว้ก่อนนะ ผมจะยังไม่ขยับ mark นะครับ เดี๋ยวเวลาที่เราประกอบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีการไล่ขยับ mark อีกทีหนึ่งพอรถคันนี้มันมีชักนะครับ พอมีชักเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ต้องมาขยับหา mark ที่มัน ตรงที่สุดนะครับ แต่นี้ผมจะเน้นไปใช้ mark เดิมก่อน นะครับ mark เดิมเพื่อเอาไปประกอบแล้วก็หา mark ตัวใหม่นะครับ หา mark จุดใหม่ ซึ่งไอตัวเนี้ยจากที่ผมตอกเนี่ยจากความรู้สึกว่ามันจะแน่นกว่าของเดิมนะครับ ไอเฟืองราวลิ้นตัวเนี้ยมันจะแน่นกว่าของเดิมที่เป็นข้อเหวี่ยงเดิมเยอะเลย นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปผมจะตั้งข้อเหวี่ยงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาขึ้นแท่นนะฮะแท่นตั้งข้อเหวี่ยงโดยการใช้ไดอันเกตนะครับ ตัวนี้ถ้าบวกลบแล้วขยับไม่เกินขีดนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าขยับไม่เกินขีด อันนี้ก็ฝั่งจานไฟ เมื่อกี้ก็ลองฝั่งแขนข้อเหวี่ยงฝั่งคัดนะครับ อันนี้ก็ฝั่งจานไฟ ลองหมุนดูนะครับ อันนี้ก็ขยับไม่ถึงขีดนะครับสำหรับฝั่งจานไฟถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามมาอัพเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นลูกปืนรอบจัด เอาให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพยายามมาอัพคลิปเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้สำหรับวิธีการไล่วิธีการประกอบรอติดตามได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะฮะอันนี้ก็เอามาให้ดูเฉยๆแล้วก็ทำคลิปให้เจ้าของเขาได้ดูเผื่อว่าเจ้าของเขาจะสบายใจขึ้นมาบ้างนะครับ อันนี้ก็ ฝากกดติดตามนะครับ สถานะวันต่อๆไปนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมจะแขวนโครงแล้วก็เอาไปลองให้ดูนะครับ ไปแล้วครับ